เกมวันนี้เป็นไงบ้างพี่
เกมนี้ก็ดู หน้าบีจีอาจารย์
สำหรับเกมวันนี้นะครับมันก็แบบ ก็ เราเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่า ในส่วนของเกมก็เป็นรองนะครับโดยเฉพาะครึ่งแรกช่วงครึ่งแรกนี่เราไม่สามารถที่จะเซตเกมอะไรขึ้นไปได้เลย แต่ว่าบางจังหวะแล้วก็ จังหวะโต้กลับก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ากองหน้าเราก็ ค่อนข้างจะเป็นปัญหาอยู่ ยิ่งโดยเฉพาะครึ่งหลังที่เราโดนตามมาโดนตามอยู่ว่า ก็ต้องแก้ไขตรงนี้นิดหนึ่งครับสำหรับเกมลูกนี้ครับ
เอา มีอะไรว่าพัน
ครับก็จริงๆว่าสภาพเกมโดยรวมที่เราเล่นสำหรับเกมวันอาทิตย์เนี่ยนะครับวันนี้ก็ แฟนบอลก็ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะก็ถือว่าโอเคครับสภาพอากาศก็ ถามว่าร้อนไหมก็นิดหน่อยร้อน อาจจะไม่ร้อนเท่าฤดูกาลที่เราเจอกับ PPM นะครับก็โอเคเพียงแต่ว่าเกมหน้าเราไปเยือน BG ก็อาจจะหนักหน่อยนะครับ
นั้นน่าคาดหวังให้เป็นยังไงบ้างพี่
ชนะครับชนะ
จริงๆว่าเราไปเยือน BG ก็ ในส่วนตัวของผมก็คือว่า ถ้าได้เก็บได้มากลับมาสักแต้มหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับผม
ชนะดิพี่
เอาก็หวังแต้มเรา
เอาสามแต้มพี่
หวังไม่เยอะไงก็หวังแค่แต้มหนึ่งได้
เบิกเน่หน่อยเบิกเน่หน่อย
ก็ยังไงก็ เกมกับ BG วันเสาร์ป่ะ
ครับผม
วันเสาร์ก็เรียนเชิญแฟนสาวกสิงห์เจ้าท่าไปกันเยอะๆนะครับผม ครับผมเนาะยังไงก็เจอกันที่ BG
บ้านที่อยู่ใกล้บีจี
รู้ไหมว่ากูคือใครต้องพูดหน่อยอะไรหน่อย มันไม่พูดเลยเหรอครับ
เรามีทำงานแต่นำกันไม่เกินของใครลาลาลา